สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverSeer ครับ วันนี้เรามาในคลิป Battle Vanguard นี่เขาหยิบลูกเต๋ามารอเหรอได้เลยทอยมาเลย
รอบนี้ลูกเดียว ถอยแค่ลูกเดียวพอ
รอผมด้วย ผมมาแล้วจบแล้วเคีย
โอ้โหห้า
จบแล้ว
เอ๊ะไม่เป็นไรครับ เด็กผมช้าครับ เด็กผมช้า
เด็กช้าจริงเหรอ
ใช่ครับช้าครับ
ได้ข่าวเป็นสายใหม่นะครับ
ไม่ใหม่ครับ แต่ว่าได้การ์ดใบใหม่แล้วกัน
โอเคครับ มีโปรโมใบละร้อยนะครับ
ใช่ครับ
ชี้ช่องทางมูล
จั่วการ์ด
เปลี่ยนสามใบครับ โอเค ชีวิตนี้ผมอยู่ยากอีกแล้ว
ผมเปลี่ยนสองใบครับ
นี่คือชีวิตของเมสไซอาร์นะครับ เกรดหนึ่งก็ไม่มี เกรดสามคืออะไรฮะ ออกไป ช่วยหน่อยครับ เอวา ช่วยขึ้นเกรดหนึ่งให้ผมหน่อย นิดนึงก็ยังดี เชิญครับ
ชนผมจั่วการ์ดไลท์ครับผมจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบ เปิดห้าหาเกียร์สาม
มีไหมฮะ
ไม่มีครับ
โอเค
<laughs> มีครับแต่ผมไม่หยิบ <laughs>
เฮ้ย ไม่หยิบด้วยว่ะ
โอ้อยู่ในเด็กแล้วกัน
โอเค โอเค อยู่ในเด็กน่าจะเก่งกว่า
นี่
อ่ะ
ผ่าน turn เพียงเท่านี้ครับ
เอาล่ะ เข้าเธอของผม ถูกัน เห็นเขาช่องหนึ่งเขาทำ ถูบ้าง เผื่อขึ้นแต่มันไม่ขึ้นหรอก
ถูก
นั่น ว่าแล้ว เจียซิสครับ ยากตรงไหน
เอา
สองสี่สองสี่ อะไรวะเนี่ย
แล้วเกียร์สามอยู่ไหน
เฮ้ย เกียร์หนึ่งอะ ไม่มีว่ะ
ไม่มี
เอ้า ไม่มีว่ะ
ไม่มีอ่ะ
คอนเทนต์อีกแล้ว
ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ ก็ ก็ ก็ตีอะครับ ไม่รู้ทำไงเหมือนกันครับ
ตีผมมาเลย
ตีครับ
ใส่ผมมา เข้ามา เกียร์สอง
ฮะ มันยังเยอะไม่พอสินะ
ยังไม่เข้าครับ
ผ่านนะ
ผมอยู่รอดี <laughs> อยู่รอ อยู่รอ
เฮ้ย โอ้โห เขาอยู่รอผมด้วย
ไม่ใช่ผมผมอยู่รอดีกว่าดิเอาอยู่รอ
โนกาแล้ว โนกาแล้ว
ค่าเกียร์สามผมมาแล้ว
ชี้ครับ เข้าเทิร์นครับ อย่างนี้
ผมผมอยู่รอครับ ผม
นี่ผมเห็นว่ามันจั่วมาสองสี่ใบแล้วเนี่ย
ผมดี
หนึ่งเฮ้ยมาแล้ว
<laughs> เออ ได้แล้ว
โอเค ผมไม่มีทางเลือก ผมมีแค่คนนี้
ทำไมการ์ดคุณดูติดกันกันนะ
จริงครับผม ไปฮะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไปนู่นเลย สองใบเลย เฮ้ย ไปไหน ไปนี่
ไง
จุดหนึ่ง วู้ เฮ้ย เกมผมเริ่มมา
แปลว่าคุณจวดได้เกียร์สามสินะ <laughs> เกมของคุณเลย
ผมโจได้ยุง ผมมียุงแล้ว ยุง
หนึ่งหมื่นหกสองหมื่นหกสองหมื่นแปดมิดครับ ไม่ให้ฮิตหรอกนะ
เอ้ย ผ่านแล้วก็ได้ เป็นไปไหม
โจการ์ดครับผม ไลเกียร์สองโปรโมโคตรแพง
ใบละร้อยฮะ
ใช่ครับ
ตึง
แต่ก็ตีแค่นี้แหละครับ <laughs> ไม่มีอะไร ตีแค่นี้แหละครับแวนแวนการ์ด
โนกาดครับ อยากได้สองแดม
ฮะไม่มี
คีพลังอีกแล้ว ไปละ คีหมดได้ละ ชีวิต จัวจัว เอ่อ ไลท์ เกียร์สอง ไม่ดี เอาไงดีวะ นี่วะ นี่ ขอไป ขอไป นี่ โอ้ เท่ ฮาฟู ไปครับหมื่นแปด
ไม่ป้องกัน
เขาเลือกไม่ป้องกันเลยวะ
ฮึบ
เอ่อจังหวะต่อสู้ครับผมขอใบนี้ใบหนึ่งก่อนละกัน นี่ ความจั่วกัน What แม่งเอ้ย skill ครับ มา ขอทำ จั่วหนึ่ง อืม ตีครับ หมื่นแปด
ไม่ป้องกันครับผม
เช็ค draw จั่วพลังแวนการ์ดอุ้ยมาแล้ว
เอ้ยขี้พลังแวน
จบการต่อสู้ครับเจส จึ๊บชัวร์ โอเคเรา เราเรา แย่แล้ว ผมวางพิษเลย
คุณวางผิดเลนสินะ
เอ็นเฟสครับ
เอาทำไมเป็นงี้
skill บาสโชว์ top ครับ โอเค ผ่านผ่าน
ทำไมเป็นอย่างนี้
ลืม โอ้ยจบแล้วเมียนมงอะไรกัน
ไรครับผมโคโค่
ครับ ครับ
โปรเทควันครับผม เมื่อไลท์ทับเกียร์สองจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ได้
แล้วก็
ซึมเลยฮะอย่างนี้
ขอลง promo สุดแข็งแกร่งครับผม skill ครับเข้า soul เปิดสามเรียงครับผม
ได้เลย
ฟึบเรียง จากนั้นกด skill ของโคโค่ครับ counter blast หนึ่ง soul blast การ์ดเกรดสามครับผม skill ของใบนี้บอกว่าถ้าอยู่ใน soul แล้ว van ติดชื่อวิทเป็นเกรดสามครับ
อืม
จั่วการ์ดสองใบ จากนั้นทิ้งการ์ดที่มีคำว่าวิชกี่ใบก็ได้ครับกี่กี่กี่ใบก็ได้
โอเค โอเค
ไม่ครับแล้วแล้วกัน <laughs> ทิ้งนี่หนึ่งใบ
โอเค
แล้วก็ผมขอทิ้งนี่อีกหนึ่งใบครับผม ผมจะได้ protect ตามที่ทิ้งครับ
เฮ้ย
ได้สองใบ
เฮ้ย เก่งเกิน โอเคฮะ
อือหือ
แล้วลิงผมจะตีเข้าไง
แล้วผมก็ลงลงกวางไว้ก่อนเท่เท่
เฮ้ย โดนขู่
ลง
ครับ
แล้วก็แค่นี้แหละ แวนการ์ด
โนกาครับ
hit มี text นะ <laughs> skill วันนี้เข้าเข้า
ฮิตบอกว่า
soul จั่วครับ
เฮ้ย เอาเลย
เอาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้เช็คคีครับผม
เอ้ย คีสามหมื่นเกินไปเปล่า
คีพลังผมเลี้ยงไว้แล้ว
ได้ อ้าว เฮ้ย โดนเลียง
<laughs> สอง damage
ไม่มี ไม่มี โอ้ ไปหมดแล้ว
มือเหลือ
โห เป็นล้านเลยฮะ
โอ้ตี van ตี van ตี
ยอมยอมครับ
van ครับ
เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสองครับ
ผมให้หมื่นห้าครับ หมื่นห้าอย่างนี้เหรอ คิดก่อนนะ หมื่นครับ intercept
โอเคครับ หมื่นห้าสองห้าโอเค ผ่าน turn
ใช่ จัว ไรครับ เกรดสามครับ ฟอส ฟอสหนึ่ง เขาจะได้กันยากๆหน่อย อืม
ผมก็แย่แล้วเหมือนกัน ผมลืมกด skill <laughs> เข้าตัวจัว
เอา ผมเข้าโซจวดแต่ผมวางเกียร์สี่ผิดที่นี่ผมว่าหนักกว่าอีกนะ
ใช่ครับ
โซบาครับ แต่ผมก็เลือกเล่นอย่างนี้อยู่ดี ผมชอบเล่นท่านี้ มันเก่งดี
โอเคครับ
แล้วก็แน่นอนครับมาครับ ได้เวฟสักที รอมานาน ตีครับสามหมื่น
การสองหมื่นครับสามหมื่นสองครับ
โยนครับหนึ่งหมื่นให้ที่แวนการ์ดโอ้ได้เล่นท่าแล้วพี่สบายใจยี่สิบห้า
หมื่นห้าครับ
ตีเสร็จแล้วครับ แวนการ์ดครับสามเม็ด เอาล่ะผมทำอะไรก่อนดีผมขออนุญาตคิดก่อน ตามหลักสูตรที่เรียนมาครับจวนหนึ่งก่อน skill ครับ counter blast หนึ่งครับโชว์ top ครับ โอ้
เฮ้ย
ยเป็นไงครับ skill ที่ผมเรียนมา
เออ
ใช้ได้เสมอ
ทิ้งมือสองครับ
ทิ้งไปสองครับลุก
ลุกแวน
เมสยาผมตีอยู่ครับตีสามเม็ด
สามเป็นโนกัดครับ
ได้เช็คครับฮิวครับโอ้โหเก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับสุดยอดไปเลยอวยตัวเองชี้หาย หยอกฮะเอ่อพลัง พลังไหนดีวะอันนี้มันสี่หมื่น พลังแวนฮะบวกเป็นสองหมื่นไป
โอ้
เก่งจริงเลยตัวฉัน
แข็งแกร่งเกินไปแล้ว
พลังแวนครับโอ้บวกสามหมื่นเลย
หนึ่ง damage คีพลัง van ครับ
โอ้ย
คี sentinel ตกไปสองใบแล้ว
อันนี้บวกหมื่นบวกหมื่นบวกหมื่น วับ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  ตีฮะ สี่หมื่น
จ่ายครับสี่หมื่นสอง
จบสู้ครับคว่ำครับ หงายครับชี้คนนี้ครับเป็นเลขสองครับ อันนี้หายครับ ตีครับ เอ่อ สิบห้ายี่ห้าสาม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  สามสามบวกสามหมื่น หกสาม
หกหมื่นสาม
ใช่ครับ
ไม่กาดก็ได้ ไม่มี trigger ครับ
นี่นี่เขาเฉียร์ชิวไปหกหมื่นแล้วนะ
ใช่ครับ
เอาออกครับเอาออกนี้หมดละ เอาแวนการ์ดครับโคตรเลยสี่หมื่นสามไง กลับมาบวกหมื่นอีกครั้งลูก เออเออหมื่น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 
สี่หมื่นสาม
ใช่ครับ มือผมกลับมาแล้ว แล้วผมก็ได้ฮิวด้วยผมโคตรตึงเลย
เขาจะได้ขี่ไหมนะ
หนักเลยฮะ
หนักเลยเหมือนกันครับ
เหมือนโดน
โดนลุกได้นี่หนักเลยครับ
เหมือนโดนเอ็กต้าเทิร์น
ใช่แล้ว โนกาดแล้วกัน เข้ามาเลย
ได้เช็คครับ คี
โอ้คี
เฮ้ยผมอยากให้เขาเล่นอยู่ผมจะให้คีพลังโทษเลยค่านี้
เฮ้ย นี่คุณ อยากให้ผมเล่นต่อ
ดาเมจหนึ่งใช่เอาหนึ่งดาเมจ
หนึ่ง damage คีพลัง van ครับ
โอเคครับ
คีผมหมด deck แล้วมั้งเนี่ย
ตีสี่หมื่น
<laughs> สี่หมื่น
แล้วก็โยนให้กับค่านี้ก็จะเป็นบวกสามหมื่น พอมีคีย์อันนี้อันหนึ่ง
โอเค บวกสามหมื่น
อันนี้ก็จะตีออกสี่หมื่นก่อน
สี่หมื่นกาดหมื่นครับผม
อันนี้ก็ตีบวกสามหมื่นเอ่อสี่หมื่นห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้ากาดด้วยคี sentinel หกหมื่นสาม
อุ้ยคีคอมาหมดแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
เอ็นเฟสครับหมดแล้วล็อก
จัวการ์ด
ได้เลย
ผม ride ครับผม โซซอโซ่ครับ
โอ้โซ
โซโซ่
โซโซ
protect one
โอเคครับ
จากนั้นผมลงเปิดห้าหาเกียร์สาม
สิบเอ็ดไป
ผมหยิบโซโซ่กลับขึ้นมือครับ
โอเคครับโซโซ่ โซโซ่เต็มไปหมด
ใช่โซโซ่เต็มไปหมด
อืม
ปึ๊บ จากนั้นทิ้งมือหนึ่งผมทิ้งคีครับ
ครับ ทิ้งคีย์ด้วยอะไรกันวะนะ
ทิ้งคีดีไหม
ทิ้งคีย์ด้วย
ขอคิดแป๊บ ตอนนี้ผมมี protect อยู่สี่ใบ ใน soul soul มีเกียร์สามสองใบเรียบร้อย อืม มันจะเล่นได้แค่นี้ โอเค ทิ้งคีย์แหละ ถูกแล้ว
โอเคครับ
แล้วก็ลงโซโซ่ครับผม
ครับผม
จากนั้น skill ของกวางเลยแล้วกัน soul blast เกียร์สามสองใบใบนี้ ถ้า van เป็นวิทถือว่าเป็นเกียร์สามครับ
โอเค
ทิ้งมือหนึ่งใบ ผมขอเรียง critical
โอเคครับ
สี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ยโอม
เสียดายครับช็อตนี้เป็นคี sentinel สามใบ
ใช่ครับมันคีเจนเนลอยู่ในนี้หมดแล้ว
เสียดายครับเสียดาย
ฟึบ วางไว้ top จากนั้นออกกระดานบวกหนึ่งหมื่น
ได้เลย
หมื่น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 เอ้ย ขาดช่องเดียว แต่ผมมี protect สี่ใบไม่เป็นไร
โอเคครับ
ผมขอเอาแวนการ์ดเปิดเลยแล้วกันครับ skill ครับ เมื่อโจมตีครับ โชว์พิทักษ์ทั้งหมดครับผม ผมมีอยู่สี่ใบแถวหน้าบวกสองหมื่น
ฮะ
นี่ครับ พิทักษ์สี่ใบ
ตื่น ตื่นเลย
แถวหน้าบวกสองหมื่นครับ
พี่ชักไม่นะ
นี่บวกสามสามสามโจมตีแวนการ์ดครับ
อะไรอะไรมันจะขนาดนั้น
ด้วยพลังแรงมากครับ <laughs> เอ่อสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นครับ
หกหมื่นโอเคครับก็ให้ท่านผู้ชมรับรู้ว่าเนี่ยแหละหกหมื่น
ใช่ครับหกหมื่น
พี จี ครับไม่ต้องคิดเยอะ
พีจี
บี บี ก็จะใช้ไปครับ พีจี
ได้เช็คครับผม
ครับ
critical trigger ครับผม
ครับ
ผมส่งคีย์และพลังทั้งหมดให้กับใบนี้ครับผม
โอเคครับ
เป็นสี่หมื่นแล้ว
วางน้อย
critical trigger ครับผม
ครับผม
มือเท่าไหร่
มือครับเยอะมากเอ่อเหลืออีกสิบใบเอ้ยไม่ใช่เก้า
เหลืออีกเก้าใบ
พอให้สองใบมือสิบเอ็ด
คีพลังทั้งหมดให้กับข้างนี้ครับผม
โอเคฮาฟู
เป็นห้าบวกไปห้าหมื่น
ครับ
ปึ๊บ แล้วก็เอาข้างนี้โจมตีครับสามคีครับผม อ่าจะเป็นห้าหมื่นหกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสอง
ใช่ครับสามคี
รับเลยแล้วกัน ปล่อย damage ได้ ดอครับ โอ้โห เกินไปไหมเนี่ย พลังที่แวนการ์ดครับ
เออ
damage ที่สองครับ ไม่มีครับ damage ที่สามคีย์ครับ ฮะนี่โอ้เดี๋ยวเยอะจัด สองหมื่นครับ
ไม่นะ เขายืนสามหมื่นสามไม่เป็นไรโจมตีครับผม สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นครับ
หกหมื่น กาโดเอ่อเป็นห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสามหกหมื่นแปดครับ เท่าไหร่นะ
อันนี้หกหกหมื่นเองครับ
โอเค ผมให้หกหมื่นแปด
โอเคครับผ่าน turn ไม่
โอเคครับ ไม่รอดแน่
ใช่ผมไม่รอดแน่
ผมอยากยังอยากเล่นอยู่ ผมลงครับ ลงครับ เปิดห้า หายเกียร์สาม เฮ้ย ผมไม่หยิบ ผมไม่หยิบ ผมอยากทำกาชายหนึ่งที
ถ้าคุณอยากเล่นคุณก็ลงมาล็อกข้างหน้าสองใบ
ได้แหละครับผู้เนี่ยนะครับ
<laughs>
โอเคครับ มีแค่นี้โซบาเลยครับ โซบาด้วยการเกียร์ศูนย์ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม อยากเล่นอยากเล่น ความความผมชอบ ผมชอบกาชาดี
โอเคครับ
นี่ครับ กลับมาท่าเดิม ท่าที่คุ้นเคย สามหมื่นครับ
ผมปล่อยก่อนแล้วกัน
อ่ะ
ตายเลยแล้วกัน
เอ้ย โอ้ไม่เล่น
กาดไม่พอเวฟ
โอเค เข้าใจได้ครับ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ
ใช่
เมื่อตีครับ ง่ายครับ ผมขอเลือกเหมือนเดิมครับคนนี้ครับ
โอ้คุณเลือกผิดแล้ว
โอ้ จบแล้ว ง่ายครับ โอ
เอ้าคุณเลื้อกผิดเห็นไหม
จบแล้ว เนี่ยแหละครับ ความสนุกของลิง
นี่ครับ
ทำอยู่แค่เนี้ยวันๆ เฮ้ย ครับผม ก็เดี๋ยวควิกชิลไว้ใบหนึ่ง สำหรับเด็กนี้ออราเคิลก็ ก็เก่งแหละ
อ่ะ
เขาเขารอผม ผมเลยรอดตัว
ใช่ครับ ใช่ครับผมรอแล้วผมก็รอดตัวเหมือนกันครับเพราะเขาชี้ข้าง
จริงครับ
<laughs> ใช่ครับ
ถือว่าให้โอกาสกันแล้วกันฮะ อยากรู้ว่าว่าเก่งยังไงแต่จากที่มองก็คือ ถ้า deck force สาม wave คือตีวิทไม่เข้าแน่นอนอ่ะ แต่แค่เมไซอาร์มันเป็น
ใช่ครับ
deck ฉีกกฎมันตีห้า wave ได้เท่านั้นแหละ
ใช่
มันเลยไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะ ก็เรียกว่าเก่ง
เปล่ามือผมหายไปเยอะเพราะคุณลุกได้เฉยๆแหละ
อ๋อใช่ โอ้ผมลืมเลยผมขอโทษครับ
<laughs> มือผมเยอะมากๆแล้วแต่ผมโดนลุก stand แวนการ์ด
แล้วก็โดน double heal ไปคือมันทำให้ผมปล่อยสามเส้นได้
<laughs> ใช่
ผมว่าคลิปนี้ฝั่งที่เชียร์ฝั่งออราเคิลนี่ก็กำหมัดใส่ผมนะครับ ว่าหน่อยแน่
ใช่แล้ว
ลืมฮิวเขาอุตส่าห์รอทำไมพี่ทำอย่างนี้
จริงพี่ทำไมพี่ถึงทำอย่างนี้
จริงครับผมโดนละ ก็พยายามเอา deck มาเล่นให้นะครับผม แล้วก็รอชุด V ต่อไปเป็นไนท์โรส
ใช่ในรถ
แต่ว่าเราก็พยายามเอา deck มาหมุนๆเล่นให้อยู่นะครับผม มีมีอะไรคลิปหน้าไหมครับ ผมยังไม่รู้จะอัดคลิปอะไรครับ
คลิปหน้า คลิปหน้าผมก็ ในรถแหละครับ <laughs> ในรถแหละครับ
ยี่สิบกว่าๆครับ ก็ไว้เจอกันคลิปในรถสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ได้ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ